ผมชอบรายการรายการหนึ่งของพี่มากแล้วผมก็รู้ว่าพี่ชอบรายการนี้มาก
อืม
นั่นคือรายการ Second Plan
อืม
มันคืออะไรมันมายังไง
Second Plan แผนสำรองนี่มีชื่อไทยด้วย
ใช่ นี่
บอกก่อนคือจริงๆอ่ะไอเดียเนี้ยมันเกิดจากว่า เราเป็นนักแสดงตั้งแต่ช่วงเรียนปี2ใช่ไหมคือเรายังไม่มีโอกาสแบบได้ลองทำอาชีพอื่นอ่ะคือบางทีเราอาจจะคิดว่าเราทำไม่ได้แต่จริงๆเราอาจจะชอบอาชีพนั้นแล้วก็ไปได้ดีกับอาชีพนั้นก็ได้
อ่า อ
ซึ่งบางคืนอาจจะลองไม่รู้บางคนก็มาค้นพบตอน40ว่าเฮ้ยเนี่ยแหละอาชีพที่กูต้องการมาตลอดชีวิตอะไรเงี้ย
ม อืม
มันก็เลยเกิดเป็นไอเดียนี้มาต่อยอดว่าเฮ้ยเราอยากไปลองทำอาชีพนู้นอาชีพนี้ว่ะบางทีแบบเราเห็นเขาเป็นตำแหน่งเนี้ยแต่เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆอ่ะเขาต้องเตรียมตัวยังไงก่อนมาจากบ้าน
อ่า อ่า
กว่าเขามาอยู่จุดนี้เขาต้องเจออะไรมาบ้างก็เลยเกิดเป็นรายการนี้แต่ว่าประเด็นคือรูปแบบการถ่ายทอดเนี่ยมันก็จะเป็นแนวแบบค่อนข้างจริงจัง
อื ม อืมซีเรียสมาก
ซีเรียสเพราะว่ามันคืออาชีพคนจริงๆ
อืม
และการทำงานของคนมันก็ต้องจริงจังเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็เลยหยิบมาถ่ายทอดในมุมที่มันแบบจริงจังมากๆจะแบ่งเป็นแบบ
อืม ครับ
part แบบไปทำความรู้จักอาชีพนี้เรียนรู้อาชีพนี้แล้วก็ลองทำอาชีพนี้
อ่า อ่า จริงๆมันคือ documentary เลยนะมันคือสารคดีเออ
documentary เลยมันคือ documentary เลยคือถ้าจะมาเอาแบบหัวเราะอย่างเงี้ย
ไม่มี
ยากน้อย
อืม
แต่ว่าถ้าจะเอาความรู้เกี่ยวกับอาชีพเส้นทางของอาชีพอะ ได้แน่ๆครับ
อืม กี่เทปแล้วนะ Second Plan ตอนนี้
คือที่ทำมา2เทปแต่ว่าจริงๆแบบ
สองเทปเทปแรกเป็นซูชิเชฟเทปสองคือ
เทป 2เป็นแบบ content creator
อ่า
เพราะว่าอันเนี้ยเราเริ่มสนใจไง
อ่า
ก็เลยอยากไปรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันแบบอาชีพเนี้ยถ้าทำแบบจริงจังมันมีอะไรบ้างเราก็ไปลองเจอพี่โอ๊ตไปเรียนรู้โคตรคูลทั้งหมดว่าจริงๆอ่ะมันคืออะไร
อืม อ่า อืม
สำหรับ EP แรกเชฟเนี่ยมันเป็นโอมาคาเสะใช่ไหมแล้วก็ไปกินไปเรียนว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อ่า การทำซูชิต้องทำยังไง
การที่เขาออกมาปั้นแบบยิ้มแล้วเสิร์ฟให้เราอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เลยอ่ะมัน
อืม
งานของเขาสมมติเรากินโฟร์ไปกิน6 โมงวันเนี้ย
ครับ
เชฟเขาเริ่มตั้งแต่วันก่อนแล้วเขาต้องไปดูลายแล้วประมูลปลาที่ญี่ปุ่นแล้ว
เออเขาต้อง list มาหมดเลยว่าทุกอย่างที่เราจะต้องมากินในวันนี้คืออะไรบ้างคือเตรียม preparing อะแหละ
ใช่เตรียมวิธีการเตรียมของปลาแต่ละอย่างบางอย่างเตรียม5 ชั่วโมงบางอย่างเตรียม7 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้ว work ไหมกับไอตัวซูชิเชฟเนี่ยพี่รู้สึกว่าถ้าเกิดวันหนึ่งไม่ได้เป็นมาร์ชจุฑาวุฒิแล้วจะเป็นมัชจุฑาวุฒิเป็นเจ้าของเชฟ
ไม่ได้ตัดทิ้งแต่ว่าคือมันเป็นงานที่ต้องใช้ความรักแล้วก็ความพยายามมากก่อนเขาขึ้นมาเป็นเชฟอ่ะมันกี่ปีก็ไม่รู้อ่ะกว่าจะได้มาปั้นซูชิให้กินเขาต้องถูพื้นในร้านญี่ปุ่นอยู่5
อืม อืม
ปีอะไรเงี้ย
จริงเหรอแต่ถ้าเกิดสมมติให้พี่เป็นซูชิเชฟตอนนี้คือได้ยังหรือยัง
วันนั้นก็มีลองปั้นให้คนกินแต่แบบข้าวมันก็ยังไม่ได้สวยงาม
มันต้องฝึกพวกนี้มันวันเดียวไม่ทันหรอกใช่ใช่
จริงๆมันต้องเป๊ะมากอ่ะ คือเขาเรียนเขาฝึกมา10 ปีแล้วเราไปวันเดียวอ่ะจริงๆมันแบบต่างกันมากแต่เราก็ได้เรียนรู้เสน่ห์ในอาชีพของแต่ละอาชีพ
วันเดียวมันไม่ได้หรอกโอเค อ่ะ แล้ว content creator อะแล้ว content creator แล้วพอไปเรียนรู้มาเป็นไงบ้าง
เยอะมากคืออันนี้แบบจริงๆแบบอันนี้รู้เลยว่าแบบอย่างที่บอกคนเบื้องหน้าคนเบื้องหลังมันต่างกันมากแล้วพี่โอ๊ตเขาเป็นคนคนเดียวกันทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง
อ่าไม่เหมือนกัน ใช่
เราเห็นว่าเขาเบื้องหน้าเขาแบบอารมณ์ดีหัวเราะแต่เบื้องหลังเขาจริงจังมากนะแล้วเขามีความคิดความอ่านที่เป็นระบบมากรวมไปถึงเขาเป็นแบบคนละเอียด
ครับ อืม ใช่พี่โอละเอียดมาก
จนแบบนั่งฟังแล้วแบบเฮ้ยเราได้อะไรเยอะมากจากพี่โอ๊ตเองอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อว่าแบบหลายๆคนที่อยากทำ
อืม
YouTube อยากมีchannel เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยดูเหอะดูแล้วจะได้อะไรแบบไปต่อยอดของตัวเองแน่นอน
ผมว่าไม่ต้องดูแค่เทปนี้ดูเทปก่อนหน้านี้ซูชิเชฟก็ดีมากเพราะดูแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราแม่งเหมือนบางทีอ่ะผมพูดตรงนะเวลาเราไปกินข้าวหรือไปกินอะไรเงี้ยเราไม่ได้ใส่ใจว่าคนทำแม่งทำอะไรมาเราใส่ใจแค่ว่ารสชาติอาหารมันเป็นยังไงสมมติไปกินราเมงราเมงแม่งก็มีความคล้ายๆกันหมดแล้วก็บางร้านอร่อยบางร้านก็ไม่อร่อยแต่เอาจริงๆแล้วกว่าจะมาเป็นอ่ะมันยากเหมือนกันนะผมรู้สึกผมชอบคอนเทนต์
อืม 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 ใช่
Second Plan มากเพราะว่ามันได้เห็นความว่ากว่าจะมาเป็นอ่ะคำว่ากว่าจะมาเป็นมันคือกว่าจะจริงๆนะเว้ย
อืม อันนี้บอกจริงคือมันจะห่างไกลจากรายการ YouTube มากๆคืออย่างที่บอกมันเป็น documentary แล้วมันแบบมันจะค่อยๆขยี้ให้ดู
documentary
detail หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ หมายความว่า meenakom ไม่ใช่ยูทูบเบอร์เป็น content creator ถูกไหม
คิดว่าเป็นแบบนั้นคือ
เพราะว่าผมเห็นของพี่ทำพยายามทำทุกอย่างให้เป็นรายการไม่ทำอะไรหลายอย่างไปเรื่อยใช่
เราจะเป็นรายการใช่ใช่จะแบ่งเป็นรายการไม่ใช่แบบคิดจะถ่ายอะไรก็ถ่ายมันจะไม่ค่อยเหมือนยูทูบเบอร์เท่าไหร่
ก็ถือว่าชัดเจนในสายงานด้านนี้อ่ะขอกลับมาต่อที่ Second Plan นิดนึงครับแล้วพี่มี plan จะไปเป็นอะไรต่อไหม Second Plan
มีอาชีพที่สนใจหลายอย่าง
บอกได้ไหมบอกได้ไหมบอกได้ไหมอยากอะไรต่อไป
เยอะแยะมากแบบสจ๊วตนักฟุตบอลคือจริงๆเนี่ยอาชีพนักฟุตบอลเนี่ยเป็นอาชีพในฝันอาชีพแรก ที่เราอยากเป็น
งั้นถ้าเกิดพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับผมรายการ Second Plan เนี่ยอยากรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงเราคงไม่ให้ดูทั้งเทปนะผมไปดูนะฮะ
ความเร็วและความไวก็สำคัญนะครับ เพื่อที่เวลาเราเอาปลาออกมาจากตู้แล้วเนี่ย ไม่ให้มันอยู่อุณหภูมิข้างนอกมากเกิน
วันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะงงว่ามาแปลกนิดนึงครับแต่มันคือโปรเจกต์ใหม่ของผมเองครับ โปรเจกต์นี้ชื่อว่า Second Plan แผนสำรองครับผมแผนสำรองของผมก็คือว่าผมก็จะไปลองทำเป็นอาชีพต่างๆที่ตัวผมเองเนี่ยสนใจจริงๆและอาชีพแรกนะครับที่ผมสนใจแล้วก็รู้สึกว่า เราจะพอมีทักษะเป็นไปได้เนี่ยก็คืออาชีพเชฟ
ก็เมื่อกี้เป็นหนึ่งในรายการสาเหตุที่พูดถึงเรื่อง Second Plan ยกขึ้นมาเลยเนี่ยเพราะผมอยากให้คนดูรายการนี้จริงๆเพราะว่า
น่ารักมาก
เด็กสมัยนี้มี plan เดียวไม่ค่อยคิดถึง plan B
อืม อืม
และพี่เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เป็นไอคอนด้วยแล้วทำให้อาจจะทำให้เด็กหลายๆคนที่ดูอยู่ให้มี plan B กับตัวเองบ้างอะไรเงี้ยครับนี่เรื่องจริงนะเพราะว่าอย่างที่ผมทำงานกับเด็กๆแรปเปอร์มาบางคนน่ะมันทุบหม้อข้าวตัวเองเลยแล้วก็จะเป็นแรปเปอร์ให้ได้อย่างเดียวถามว่ามันดีไหมผมก็พูดได้ว่ามันก็ดีแต่ในอีกมุมนึงคือเราควรที่จะมีแผนสำรองของตัวเองไว้ด้วยเผื่อว่าแผน
อืม อืม อืม
A เราไม่ work แผนสำรองสิ่งที่เราชอบรองลงมามันคืออะไร
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน
อืม
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะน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 ะ